เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ เรื่องการเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่หนึ่งณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฟ้าผ่าพงเพงพงเพง สามร้อยปีที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงที่ทำให้เราเจ็บปวดในวันนั้นจะเป็นคนเดียวกับที่เราโหยหาในวันนี้ <laughs> อันนี้คือนางเอกนะครับพระเอกได้นึกถึงนางเอกเมื่อชาติที่แล้ว ยายา กระจกมิติ เจอชินข้าขอโทษยา <laughs> โชคดีที่มีกระจกมิติรอบนี้ยังไงก็ต้องได้ผลอย่างแน่นอน เอ่อพวกเจ้าสองคนเออ ส่งกระจกมิติมาให้ข้าซะดีๆชุบ เออ ไอ้หลางยางจินหัวชุยเซียนข้าอุตส่าห์ไว้ใจเจ้าแล้วทำไม ถ้าอย่างนั้นก็มาตายด้วยกันนี่แหละยายตุ้ม แย่แล้วตอนนี้เขาคิดจะระเบิดตัวเองฟูตุ้มตามตุ้มตามมาบ้านไป ก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ดาบก็เสียบหลังพระเอกชั่วฟู ไม่คิดเลยว่าเขาจะระเบิดตัวเองแบบนี้ อย่างน้อยก็มั่นใจได้เลยว่าเขาตายแล้วจะเสียดายก็แต่กระจกมิติ จือชิน ข้านั้นไม่เคยกลัวความตาย หากแต่ชีวิตนี้ข้าได้เสียเจ้าไป หากชาติหน้ามีจริงแล้วก็ ขอให้เราเจอกันอีกครั้งณโลกนะครับผมณสถานที่คือบาร์สักที่หนึ่ง บิดบราเข้าสาวโอ้โห ก็กำลังนัวเนียกันอยู่นะฮะมาเลยคำป้ายขอเสียงหน่อยเร็วอย่างสาวสาวสาว อืมจะ ก็มีตัวก็มีผู้หญิงเดินมาหาพระเอกนะครับผมเออนี่เราเกิดใหม่แล้วสินะ <laughs> เออคุณชายจั่วไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายวันคืนนี้เรามาสะบึมลืมกึมกันไหมจ๊ะ นี่แน่ ใส่หัวไปอ้า ฮ่าฮ่าฮ่ากาก ได้เกิดใหม่แล้วโว้ยรอบนี้ข้าจะครองโลกแบ่งเลยอย่าอย่าอย่าเพลงเป็นบ้าไปแล้วครับ เฮ้ยเขากินยาไม่ได้เขย่าขวดหรือไงอ่ะสงสัยดื่มมากไปหรือเปล่ามันเป็นบ้าไปแล้วเร็วเข้ารีบแจ้งตำรวจเร็ว เอ้ยนี่เราพวกเรา ก็ตำรวจก็มานะครับฟืบอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณเจ็บเคเป็นเพลงซะแล้วฮะผมผิดอะไรมาจับผมเนี่ยคุณตำรวจ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่สอง ขยะแบบมันยังกล้าออกมาเที่ยวผู้หญิงอีกอย่างนั้นเหรอไม่รู้ว่าเย่จือชินรู้เรื่องนี้แล้วจะจัดการกับมันยังไงนางฟ้าอย่างเธอต้องมาแต่งงานกับไอ้คนอย่างมันช่างน่าเสียดายจริงๆเฮ้ยมันก็เพราะเป็นว่าตระกูลเย่เนี่ยต้องการจะก่อตระกูลจั่วนั่นแหละแต่ดันซวยที่จัวปูฟานเนี่ยดันถูกไล่ออกจากตระกูล ตำรวจแค่ไม่กี่คนอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่หลังจากนั้นนี่สิ วันนี้มีฉากเด็ดแน่ๆดูสิสีหน้าของเย่จือชินสิวันนี้จัวปูฟานมันตายแน่ๆ การแต่งงานแค่ในนามสงสัยจะจบลงในวันนี้ เธอคิดอะไรอยู่กันนะ ตบเลยตบเลยตบเลย ภาพเด็ดวันนี้ต้องดังระเบิดแน่ๆ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ตีฉันเลย ฉันติดค้างเธออยู่มากมายอือเอ๊ะ ปูฝานดึกขนาดนี้แล้วทำไมนายถึงยังไม่กลับบ้านอีก ฉันเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้วรู้ไหม ฮ่านานี่เอื้อ ปริงปริง ฉันเออฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม อะไรวะทำไมเธอไม่ยอมตบหน้ามันเนี่ย ความสัมพันธ์ของเขาดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปกับพวกเราแยกย้ายกันได้แล้ว ชิ เย่จือชินเธอมาเร็วเกินไป โจเว่ยผู้จัดการบริษัทของเย่จือชิน เออรบกวนด้วยนะคะ ไว้คราวหลังฉันจะตอบแทนคืนให้ เออไม่เป็นไรครับ จือชินดีกับเราขนาดนี้เลยเหรอ ที่รัก พวกเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ได้เลยครับได้เลยเมียจ้าเมียจ้าณข้างนอก เอ๋ เออไหนบอกว่าจะพากลับบ้านไง เออสรุปทั้งหมดก็แค่การเล่นละครนี่สินะ นั่นใครอะ เป็นแค่ขยะแท้ๆ แกคิดจริงๆหรือว่าจือชินจะสนใจแก ฉันว่าแกน่ะรีบออกไปจากชีวิตของจือชินซะ เพราะครั้งหน้าแกอาจจะไม่โชคดีแบบนี้อีกเข้าใจไหม โอ้แสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้คือแผนของแกสินนะ ฮ่าใช่ ถ้าถ้าแกจะทำอะไรฉันอย่างนั้นเหรอ ทำนี่ไง ไอสัตว์เอ้ยพัวอัดท้องเออ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียน อี พี สาม อ่ะไอ้สารเลวแกกล้าได้ยังไง ถึงมาต่อยฉัน เฮ้อมึงคิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะ เออ ก็ต่อยมึงนี่ไงเออกล้าดียังไงมาเรียกฉันไอ้ขยะปุ๊บปะเออแต่ก็ดีมาให้ระบายถึงที่เออตอนนี้ฉันค่อยอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย เตะปิ้วเออ แล้วก็ใส่หัวไปซะ อมิตาพูดอมิตาพูด ขอบใจที่ให้รถฉันนะ เออเฮ้ยรถก็เฮ้ยขับรถภาษาอะไรโอเคฟะ บ้านเย่จือชิน เออกลับมาแล้วเหรอ มาที่ห้องฉันสักแป๊บสิ หรือว่าเธอจะคิดได้แล้ว เมียจ๋า อิอิ ช่วยดูหลอดไฟให้หน่อย ฉันเปลี่ยนแล้วแต่มันก็ใช้ไม่ได้ อะดูแค่เปลี่ยนหลอดไฟเองงั้นเหรอ นึกว่าจะจุดจุดจุดซะอีก อ่าแย่แล้ว ระวัง ไอ้ เออจือชินเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ยังเด็ดเลยครับผมเขาบอกน่ะน่ะนายปล่อยฉันลงได้แล้ว <coughs> อ่าฉันก็แค่กลัวเธอจะล้ม นายออกไปได้แล้ว ฉันมีของให้นายวางไว้อยู่บนโต๊ะ เอาไปด้วยล่ะ นายต้องอดทนอีกสักหน่อยนะ ข้างในมีเงินอยู่หนึ่งหมื่นหยวนเอาไปใช้ได้เลยนะ เฮ้อทำเหมือนกับเราเป็นแมงดาจริงๆเลยนะ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่สี่ ฮะดูท่าแล้วเราคงต้องรีบบ่มเพาะพลังแล้วล่ะ ไม่งั้นเรา ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเซียนจะโดนดูถูกเอาได้อย่าชืบนั่งสมาธิเข้าฌานนะครับ เคล็ดวิชากายาทองคำซูม ครั้งนี้เราต้องกลายเป็นเซียนที่แท้จริงให้ได้ หลางอย่างจินหวยสู่เซียน ฉันจะกลับไปคิดบัญชีแค้นกับพวกแก หลับตาวึ้งพี่ก็ได้พลังมานะครับ ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็บรรลุขั้นที่สามแล้ว ด้วยความเร็วขนาดนี้อีกไม่นานเราจะต้องบรรลุถึงขั้นสวรรค์เป็นแน่ วันต่อมา รถรถเอียก เชิญครับ เมียออกนอกบ้านทั้งทีผัวจะไม่ได้ไปไหนได้ยังไงแล้วเปิดหน้าต่างแป๊บกระโดดปุ๊บ ออกรถเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอืมจะไปไหนจ้าเมียจ๋าขอเข้าไปด้วยคนนะจุ๊บจุ๊บเอ๊ะ เฮ้ยนี่นายบ้าหรือไงเนี่ยฉันเกือบจะช็อกตายแล้วนะรู้แล้วอยู่แล้วอะไรวะช็อกตายแล้วนะอยู่แล้วรู้ไหมอืมขอโทษครับ เฮ้ยคุณลุงเรียกฉันไปคุยธุระอยากไปด้วยก็แล้วแต่นายแล้วกันยี่สำเร็จสำเร็จ ก็ถึงแล้วนะครับ อ้าวนั่นจัวปูฟานี่ไม่ใช่โดนจับเข้าคุกไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เออชื่อเสียงที่เขาอุตส่าห์สร้างขึ้นมาสุดท้ายก็ต้องโดนแกทำร้ายจนย่อยยับ เออพี่จือชินนั้นงดงามเหมือนนางฟ้าแต่ต้องมาแต่งงานกับแกฉันละเสียดายจริงๆ เชิญนั่งจ้าที่รักเฮ้ยดูดิไอ้ขยะเอ้ย มีอะไรจะพูดก็รีบพูดมาค่ะไม่ต้องมาแดกดันสามีของหนู เออเย่จือชินพ่อรู้ว่าตอนนี้ประสบการณ์ของสถานการณ์ของบริษัทลูกไม่ค่อยดีพ่อว่าลูกขายให้มันให้กับตระกูลยางไปดีกว่าเหรอ พ่อของเย่จือชินเย่คายเฮอ อะไรกัน ลูกเองก็เหนื่อยมามากแล้วสู้ขายมันล้างนี่ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอพ่อเองก็หาทางออกไปแล้วลูกเอ้ย อืมแต่นั่นมันบริษัทของแม่นะคะ ที่คุณพ่อไม่สนใจจะช่วยเรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่นี่ยังจะมาซ้ำเติมตอนที่มีปัญหาอีก เออทั้งทั้งหมดนี่พ่อทำก็เพื่อลูกนะ จบไปแล้วนะครับ อี พี ที่สี่ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่ห้า เออทีแรกก็บังคับให้หนูแต่งงานมาครั้งนี้ก็ยังจะให้หนูขายบริษัทอีก เฮ้ยปากดีนักนะแกเป็นคนของตระกูลเยแกต้องทำเพื่อตระกูลเยเข้าใจไหม ลุงของเยจือชินเย่ใครเย่ไฮ วันนี้ฉันจะสั่งสอนแกแทนพ่อแกเองอย่า แกกล้าดียังไงถึงจะทำร้ายเมียของฉันวะ ไอ้แกเอ้ยเฮ้ยเอ๊ะ นายฮะคุณลุงนั่นหลานสาวของคุณลุงนะครับ ใส่หัวไปซะไอ้ขยะยังแกกล้าดีไงมาขวางทางฉันฮะ หักมือแก อ๋อเจ็บโอ้ยไอ้เวน เฮ้ยถ้าแกไม่ปล่อยแกเจอดีแน่แกรีบปล่อยเดี๋ยวนี้นะไอ้ปูฟานแกปล่อยคุณลุงเดี๋ยวนี้ เออในในท่านหูเออข้างในมีแขกอยู่จริงๆนะครับผมไม่ได้โกหกอืม เฮ้ยในเมื่อซานหูคนเนี้ยต้องการห้องนี้ใครก็ทำไมซานหู ฟูฟู เออห้องเออห้องประชุมนี้ตระกูลเย่จองไว้แล้วพวกคุณช่วยไปที่อื่นด้วย ตบพัวนี่แน่ฮีฮีฮี อะไรกันถึงกับทำร้ายกันเลยเหรอ เออตระกูลเย่ไหนวะฉันไม่เคยจะได้ยินชื่อมาก่อนเลยตระกูลบ้าตระกูลบออะไรไม่เห็นจะรู้จักเลยวะเฮ้ย เฮ้ยมันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้โง่ตระกูลเย่ของเราแต่งเข้ากับตระกูลจัวแล้วถ้าพวกแกยังไม่อยากตายก็รีบขอโทษเราซะเฮ้ยหล่นหาที่ตายได้แท้เลย ตุบตับ นี่แน่ทำไมฉันต้องสนด้วยวะ ตระกูลจัวฉันจะแต่งเตะต้องไม่ได้ก็จริงแต่ตระกูลเย่มันอีกคนละเรื่องหนึ่งวะ เอ้ยหรือว่าเขาจะเป็นนายทุนที่พงที่พลคนนั้น คนที่เป็นเจ้าของเมืองฝั่งตะวันตกแบบนี้เราแย่แน่ๆ ถ้าไอ้ขยะของโจปูฝานไม่ถูกเตะออกจากตระกูลเออเราก็คงไม่แย่แบบนี้แล้วนะ เฮ้ยคุณยายโหทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดพวกเรามาดื่มทักทายกันหน่อยได้ไหมครับ ที่แบบนี้ละปากหวานเชียว อู้นางฟ้านางฟ้านางฟ้ามับ หลีกไป เธอคือผู้จัดการเย่ใช่ไหมถ้าเธอยอมดื่มกับฉันฉันจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ก็ได้นะน้องสาว ปล่อยฉันนะไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจ หนึ่งตัวดีกิกเกอร์แกจะไม่ดื่มกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่หก แก้วน้ำลอยอยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ยเมียฉันบอกให้แกปล่อยแกไม่ได้ยินยังไงวะ ปูฟาน เฮ้ยนี่แกอยากตายมากอย่างนั้นเหรอถึงมาหาเรื่องฉันฮะ ใช่ใช่ใช่ไอ้เจ้าปูฟ้านี่แกทำอะไรแค่ดื่มเฉยๆอ่ะไม่เป็นไรหรอกใช่ใช่ใช่ปล่อยให้เธอดื่มเพื่อเป็นการขอโทษซะแกกำลังทำให้พวกเราซวยนะรู้ไหมเฮ้ยไอ้พวกขยะตระกูลเยเรียกกระจ้องนะครับ พวกแกหุบปากไปซะนี่ปล่อยพลังมานะครับผม ถึงกับเงียบเลย พวกแกก็ด้วยพวกแกมันก็ดีแต่เอาเปรียบคนอื่นเคยทำอะไรด้วยตัวเองบ้างไหมฮะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกแกจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าพวกแกมาหาเรื่องฉันฉันจะเตะก้นพวกแกให้หมดเลยเพก็ได้ชี้หน้านะครับผม ปากดีนักนะแกเฮ้ยจัดการมันซะ เฮ้อออนหัดหน้าพัวพัวพัวนี่โชว์รอไปเลยหนึ่งสเต็ป แก เพกยืนเชิดนี่ แกก็ด้วยนั่นแหละเอาไปกิน พัว อ่าฟันข้อ ฮะไอ้ปูฟ้ามันเก่งขนาดนี้เลยเหรอปูฟาน ผัวเทพิจ้าเมียจ๋าเสียงหล่อนิดนึง เฮ้ยไอ้เจ้าปูฟานฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ฟันหกสามสี่นะครับตอนนี้ เฮ้ยพวกขยะเอ้ยเหยียบมืออีกอ้ามือข้อ อืมพวกเรากลับกันเถอะนะ ค่ะอืมณห้องประชุม เอ่อผู้ผู้จัดการอย่างเออผมว่าคนในตระกูลเย่ไปเกลี้ยกล่อมเธอแล้วแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอม ซีท่า <laughs> เอ้ยในเมื่อจะคว้าโอกาสไว้ก็อย่ามาหาว่าฉันใจร้ายนะถ้าหากว่าฉันฮุบมาได้สำเร็จฉันจะให้ส่วนแบ่งนายสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้อเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงคนนั้นไร้ที่พึ่งผมจะเล่นงานกับเธอให้หนำใจเลย <laughs> วันต่อมา เอ้ยเงินที่จือชิ้นให้มาเราก็เอาไปซื้อของสำหรับฝึกจนหมดแล้วด้วยสิรออีกสักพักแล้วไปขอใหม่จะดีไหมนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราถึงเป็นเซียนเลยเนาะจะมาเกาะเมียแดกแบบนี้ไม่ได้กินแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันเอ้ยไม่มีจะแดกแล้วกูแดกมาม่าแทนแล้วตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับตอนที่หก เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่เจ็ด ใช้คาถายันหาเงินดีกว่าเฮ้ยยันของเราเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วเว้ยฟู่กำลังเพียงกำลังทำการเขียนยันขึ้นมานะครับผม นี่แน่ยันกันภัยนะผมเรียกว่าหนูกันภัยก็ได้ไม่ใช่ยอกยอกยอก ยันทองประกายยันเปลวเพลิงเฮ้ยเรียบร้อยแล้วเว้ยนี่โชว์สเต็ปไปหนึ่งสเต็ป เซียนอย่างเราการเขียนยันพวกนี้มันก็แค่เรื่องกากๆถ้าจือชินได้เห็นก็คงปลื้มเป็นแน่เออที่รักค่ะที่รักเก่งจังเลยค่ะที่รักของเขานี่พี่มันจินตนาการสูงครับตอนนี้เฮ้ยทดลองใช้ยันสักหน่อยดีกว่า ฟู เปิดใช้ยันกันภัย กล้ากล้ากล้าเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เออทำไมมันไม่มีอะไรตอบสนองเลยล่ะเออหรือว่าเราจะโพสท่าไม่ถูกเออเอาว่ากันไปอีกรอบแล้วกัน เปิดใช้งานยันกันภัย action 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 เงียบกริบอืมสงสัยมีอะไรผิดพลาด ไอ้ห่ายันไอ้ซวยเอ้ยข้าถึงเป็นเซียนเลยนะแม่งทำอะไรไม่ไว้หน้ากันบ้างเลยไอ้ยันหัวคุย <laughs> หยอกหยอก เอ้ยเบ่งพลัง สำเร็จใช้ได้แล้ว เพ่ลมเหลวแหม ตาเหลือกเลย อืมข้าจะไม่เชื่อหรอกว่าแค่ยันกากาแบบนี้ตัวข้าผู้นี้จะเขียนไม่ได้อย่ามาลองไหม ฟุบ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  เฮ้ยสุดท้ายทำออกมาได้แค่สามใบ ปูปูฟานเดี๋ยวฉันออกไปประชุมก่อนนะนายไปหาข้าวทานนายไปหาข้าวทานเองนะจ๊ะ เอิมเจชินคือว่าฉันขอเงินเพิ่มหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันเพิ่งให้ไปเมื่อวันก่อนเองนะ เฮ้ยฉันไม่ได้ขอเปล่าฉันขอใช้ยันใบนี้แลกละกัน เฮ้ยตอนนี้บริษัทกำลังมีปัญหานายช่วยประหยัดหน่อยแล้วกันนะ นายก็เอายันใส่กระเป๋าไว้นะครับ เฮ้ยเราคิดว่าเขาจะกลับตัวได้แล้วซะอีกสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมสินะ จือชินเธอช่วยอดทนรอสักหน่อยนะ จบไปแล้วนะครับ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียน อี พี แปด ก็ในกำลังขึ้นหรือว่าลงก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้หยางเทียนเชิงก็กดดันเรามาทุกทางแล้วเราควรทำยังไงดี ไงก็กำลังเดินอยู่นะครับเดินใจรออยู่ ลาก่อนจากคนสวย ก็มีตัวร้ายกำลังจะขับชนนะครับว้ายฟุบ ยันปลิวออกมาฟุบ เพลง ปิดป้องกันนางเอกไว้ครับยันของพระเอกฮะนี่มันยันของปู่ฝานนี่ นางเอกก็กำลังจะหลับนะครับผมณโรงพยาบาล ที่นี่โรงพยาบาลงั้นเหรอโอ๊ยปวดหัว ปู่ฝานทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แสงสว่างเมื่อตอนนั้น เออยันที่เขาให้ไว้คงป้องกันเราไว้สินะ เออเมียจ้าเมียจ๋าจบจบพระเอกกำลังฝันอยู่นะครับ เฮ้ยไอ้โรคจิต นี่แน่ฝันบ้าฝันบออะไรของนายฮะ เออเจชินเธอฟื้นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่พระเอกวันโนเลยนะครับ อืมก็เมื่อกี้แหละแล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ฮะแน่นอนฉันเป็นสามีเธอนะฉันได้ยินว่าเธอเกิดอุบัติเหตุฉันก็เลยรีบตุ๋นไก่มาให้เธอเลยไงล่ะ ตอนบ่ายฉันมีประชุมสำคัญแล้วฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ เอ้ยมีอะไร ปูฟานนี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย เรื่องบริษัทเดี๋ยวฉันจัดการเองเธอนอนพักผ่อนไปดีกว่า ปูฟานนายกลายเป็นคนที่ฉันพึ่งพาได้แล้วใช่ไหม จบไปแล้วนะครับ เครดิตผู้แปลเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่ก็ ทำไมผู้จัดการเหยียถึงไม่มาสักทีเออนี่คุณยังไม่รู้เรื่องนั้นเหรอว่าเมื่อวานเมื่อวานเธอประสบอุบัติเหตุเอ้ยว่าไงนะทำไมเธอถึงมาเป็นช่วงนี้ด้วยล่ะสถานการณ์บริษัทก็ไม่มั่นคงแถมผู้จัดการก็ไม่อยู่พวกเราจบสิ้นแล้วล่ะเฮ้ยฝังอย่างเทียนเฉิงเริ่มลงมือแล้วสินะทางเราเองก็ต้องเร่งมือแล้วล่ะ เปิดประตูมาฟึบ ฮะวันนี้ผู้จัดการเยติดธุระฉันเลยจะเป็นคนเข้ามาประชุมแทนเอง เฮ้ย ตกใจกันทุกคนนะครับ เฮ้ย แกพูดบ้าอะไรออกมาวะนั่นอย่างแกเหรอ เฮ้ย แมงดาเกาะอย่างกินอย่างแกทำอะไรได้ คนที่ไม่รู้จักเที่ยวแต่ผู้หญิงจะมาร่วมประชุมแกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทเลย แกไม่ แกไม่มีสิทธิ์เข้ามาประชุม จ้อง ก็สิทธิ์ของการเป็นสามีไงพวกโง่เอ้ยนี่พี่กำลัง ใช้ฮาคินะผมขวัญ อือขนลุกชิบหายเลยโดนจ้องแบบนี้แทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย เอ้ยเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้รีบไปไอ้ยอมบูฟานแกอยู่ไหน เฮ้ยแกมีธุระอะไรกับฉัน แกกล้าดียังไงมาทำร้ายซานูน้องชายฉันวันนี้ฉันจะฆ่าแกตายไปซะ ไอ้ล้นอย่างแกนี่นะพัว เฮ้ยรปภลากตัวมันออกไปโยนทิ้ง นั่นมันมือขวาของอันดับสองของนายทุนชูชูชูผู้โหดเหี้ยมไม่ใช่หรอทำไมถึงโดนแค่หมัดเดียวก็จอดแล้วล่ะ ทำยังไงดีล่ะเมื่อกี้พวกเราไปด่าเขาไว้เยอะด้วยสิไม่ใช่ว่าเจ้าปูฝามันเป็นแค่ขยะงั้นเหรอเขาเก่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฮ้ยจริงสิเมื่อกี้พวกนายว่ายังไงนะเรื่องที่ฉันมาประชุมแทนภรรยาน่ะ เออพวกเราเชื่อมั่นว่าในการตัดสินใจของคุณครับอืมพวกเราเรียนไปแผลบเลยครับตอนนี้เออไม่มีปัญหาทั้งนั้นครับผมกับเออคุณกับผู้จัดการเป็นครอบครัวเดียวกันยังมาประชุมแทนกันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้างั้นก็มาเริ่มประชุมกันได้แล้ว สองวันต่อมาพี่ก็กำลังกำหมัดนะครับผมหลับตา ย่อ ทุ เฮ้ยยังอีกไกลมากนักสงสัยคงต้องหลอมยาเสริมพลังเวทช่วยแล้วล่ะ จบไปแล้วนะครับ การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเจียน อี พี ที่สิบ เฮ้ยหลอมยาก็ต้องใช้ผงพันปีกับสมุนไพร ซื้อของก็ต้องใช้เงินไม่มีเงินก็ต้องขอจือชิน นี่นายใช้เงินหมดอีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ยปวดหัวปวดหัวบริษัทของจือชินกำลังลำบากสงสัยฉันคงต้องหาทางเองแล้วแหละ หึเฮ้ยมีคนตามมา อ้าวพวกแกเองเหรอ <laughs> สงสัยจะหิวตีนมากสินะเออสักหมัดไหมล่ะเพื่อน เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ เออก่อนหน้านี้พวกเราฝ่ายผิดเองคุณชายจ้วได้โปรดอย่าถือสาเออครั้งนี้พวกเราในในท่านของพวกเราเนี่ยอยากพบคุณคุณชายได้โปรดไปกับพวกเราด้วย นายท่านชูเทียนจินตนาการ ชูชูเทียนอยากพบฉันงั้นเหรอน่าสนุกดีนี่หว่าฉันเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันคนที่ได้ยกย่องเป็นบุตรแห่งฟ้าดินจะหน้าตาเป็นยังไง ห้องประชุม <laughs> เออคุณคือนายทุนชูเทียนงั้นเหรอไม่เหมือนที่คิดเลยแฮะ นายเองสินะโจปูฟานที่สัตว์เด็กของฉันหมอบเลย เออผมเองนะครับมีปัญหาหรือเปล่า เออแต่ถ้าไม่เชื่อก็เข้ามาลองได้นะแต่ครั้งนี้จะไม่ใช่แค่หมัดเดียวเหมือนครั้งก่อนๆแก อย่าอยู่เลยเอานี่ไปกินทดสอบงั้นเหรอ นี่เนี่ยแค่นิ้วเดียวจิ้มพอละ พลังก็เกิดการต้านพลังกันนะครับ ในเมืองนี้มีไม่เกินสามคนที่รับหมัดของเราไว้แต่เขากลับใช้แค่นิ้วเดียวยืนอึ้งกันเลยนะครับจินหูนั่นมาจากกองกำลังพิเศษแต่กลับแพ้ไอ้เด็กขยะอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยทำไมคุณก็อยากจะลองกับผมอย่างนั้นเหรอ เออน้องชายก็พูดไปเออเด็กคนนี้แค่อยากลองมือเพราะว่าเขาโดนพี่เออเพราะเขาเห็นว่าพี่น้องของเขาเนี่ยโดนรังแกก็แค่นั้นแหละ อ๋อสรุปแล้วที่คุณเรียกผมมาที่นี่มีธุระอะไรกันแน่ เออเป็นวัยรุ่นนี่ก็กำลังดี กำลังอย่างเดียวมันก็ไม่พอเป็นวัยรุ่นมีกำลังอย่างเดียวมันก็ไม่พอหรอกนะแต่ถ้านายมาอยู่กับฉันไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองผู้หญิงนายก็จะได้ทั้งหมด เสียใจด้วยครับ ปกติคุณก็ไม่ชอบผมอยู่แล้ว จะให้ทำงานให้กับคุณคงไม่เอาด้วยหรอก จบไปแล้วนะครับ